สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 อยู่นะคะ เรขาคณิต ซึ่งเรขาคณิตเนี่ยจะมีเรขาคณิต 2 มิติกับเรขาคณิต 3 มิติใช่ไหมคะซึ่งเราเรียนไปทั้ง2อย่างแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการสรุป เรขาคณิต 3 มิติกันนะคะ ตัวชี้วัดของเรื่องนี้รูปเรขาคณิตนะคะทั้งสอง รูปเรขาคณิต3มิติ รูปเรขาคณิต3มิติเป็นรูปที่มีความกว้างความยาวความสูงหรือความลึกนะคะ รูปเรขาคณิต3มิติเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะรูปเรขาคณิต3มิติว่ามีรูปอะไรกันบ้างนะคะ ภาพแรกค่ะ ภาพนี้ชื่อว่าอะไรคะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ถัดมาค่ะ ภาพนี้เรียกว่าทรงกลม ถัดมาค่ะ ภาพนี้เรียกว่าทรงกระบอกนะคะ ถัดมาค่ะ อันนี้ภาพนี้นะคะเรียกว่ากลวยนะคะกลวยนี้จะไม่มีทรงนำหน้านะคะ ภาพเหล่านี้นะคะเป็นรูปเรขาคณิต3มิตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงกลมทรงกระบอกแล้วก็กลวยนะคะ เป็นรูปที่มีความกว้างความยาวความสูงหรือความลึกนะคะ ซึ่งต่างจากรูปเรขาคณิต2มิติไหมคะต่างใช่ไหมคะรูปเรขาคณิต2มิติก็จะมีแต่ ความกว้างความยาวไม่มีความหนาหรือความลึกใช่ไหมคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีด้านทั้งหมดกี่ด้านนะคะมี6ด้านใช่ไหมคะด้านบน1ด้านด้านล่าง1ด้านแล้วก็ด้านข้างๆกี่ด้านคะ4ด้านใช่ไหมคะรวมทั้งหมดเป็น6ด้านใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละด้านเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะคำว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือเป็นหน้าหนึ่งหรือส่วนหนึ่งของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากยังประกอบไปด้วยความยาวความกว้างส่วนสูงหรือส่วนหนาเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดต่างๆแล้วก็แบบต่างๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทรงกลมกันนะคะนักเรียนสังเกตไหมรูปวงกลมกับทรงกลมมันจะต่างกันตรงไหนคะ ถูกต้องค่ะ ทรงกลมมันจะมีนูนๆออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นผิวโค้งเรียบแบบนี้ แต่ถ้ารูปวงกลมล่ะลูก มันจะไม่มีที่เห็นนูนๆขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเรียบๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูทรงกลมขนาดต่างๆกันนะคะ ทรงกลมก็จะมีขนาดใหญ่บ้าง เล็กบ้างแบบนี้นะคะ หรือเล็กแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะใหญ่แบบนี้ หรือแบบนี้ หรือจะเป็นขนาดนี้ก็ได้นะคะ ก็จะมีขนาดต่างๆกัน แต่ถ้าเป็นทรงกลม นักเรียนสังเกตนะ จะมีสิ่งนูนๆขึ้นมา สังเกตว่าผิวมันโค้งมันจะเรียบใช่ไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าทรงกลมค่ะ อันนี้ทรงกระบอกนะคะ ทรงกระบอกก็คือรูปเรขาคณิต3มิติใช่ไหมคะ ที่มีพื้นที่ฐานเป็นวงกลมทั้งสองด้าน ทั้งด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้นะคะ และทรงกระบอกก็จะมีรูปร่างต่างๆกันนะคะ อาจจะเป็นรูปร่างแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นแบบสีชมพู จะเป็นแบบสีเขียว ก็จะมีทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะคะ จะเป็นรูปร่างแบบไหนแนวตั้งแนวนอนก็มี พื้นที่ฐานเป็นวงกลมทั้งสองด้านเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกลวยลักษณะต่างๆกันนะคะ กลวยก็คือรูปทรงในเรขาคณิต3มิตินะคะ ที่มีรูปร่างเป็นกลวย ส่วนปลายด้านหนึ่งก็จะแหลมเห็นไหมคะ อันนี้คือรูปร่างต่างๆกันนะคะ อันนี้เรียกว่ากลวย ไม่ใช่ทรงกลวยนะคะ เรียกกลวยเฉยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้านี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 163 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนดูรูปแล้วเขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ใต้รูปให้ตรงกับรูปเรขาคณิต3มิติที่กำหนดมาให้นะคะ หมายเลข1ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หมายเลข2ทรงกลม หมายเลข3ทรงกระบอก หมายเลข4กลวย นักเรียนก็เอาไปเติมเฉพาะหมายเลขนะคะ เช่นภาพแรกเป็นอะไรคะ ทรงกลมใช่ไหมคะ ทรงกลมหมายเลขอะไรคะ หมายเลข2นักเรียนก็เขียนแค่เลข2นะคะ ต่อไปค่ะ ภาพอะไรคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หมายเลขอะไรคะ หมายเลข1นักเรียนก็เอาแค่ เลข1มาเติมข้างล่างแบบนี้เข้าใจไหมคะ ถ้านักเรียนพอเข้าใจแล้วนักเรียนลงมือทำต่อได้เลยค่ะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับเฉลยลองดูนะคะ ถ้าใครทำถูกหมดทุกข้อก็แสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ รูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ถูกหมดนักเรียนก็สามารถเปิดคลิปดูย้อนหลังได้นะคะ แล้วนักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ เราพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ